สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยเอมมี่จะมาอัปเดตรถอีโคคาร์น่าใช้งานนะคะคันด้านหน้านี้เลยนะเป็น Nissan Note นะคะ 1.2V ปี 19 สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 80,000 โลเท่านั้นเองนะราคาตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาทนะคะราคาดีน่าใช้งานมากๆเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่า 375,000 บาทที่ลูกค้าจ่ายมานะคุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะเป็นแบรนด์รองนะที่ให้ออปชั่นนะคะชุดตรงชุดแต่งไฟดงไฟหน้ามาให้ค่อนข้างครบเลยตั้งแต่ตัวธรรมดายันตัวท็อปเลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมขนาดใหญ่ค่อนข้างสวยงามนะโลโก้สัญลักษณ์นะคะนิสสันนะเป็นตัว Nissan Note นะคะบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะรุ่นนี้นะค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยอีโคคาร์ที่น่าใช้งานมากๆค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะ3ขอไข่ขอไข่3471กรุงเทพมหานครนะคะ ล้อแม็กอัลลอยล้อเดิมโรงงานนะคะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะมาพร้อมกับยางดันลอปนะคะแล้วยางตัวรถนี่เป็นยางปี 2019 นะเป็นยางปี 2019 นะคะสภาพดีเลย เดี๋ยวพาชมด้านในกันดีกว่านะคะว่าคันนี้น่าใช้งานไหมเอ่ยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคันนี้นะคะด้านในค่อนข้างที่จะดูใหม่นะเพราะว่ารถปี 19 เลยคอนโซลด้านหน้าออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ถ้ามองเผินๆเนี่ยเหมือนรุ่นไหนเหมือนรุ่นค่ายดังรุ่นหนึ่งไหมเนี่ยเหมือน Honda Jazz มากๆนะคะคอนโซลด้านหน้านะพวงมาลัยนะคะ3ก้านนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำค่อนข้างดี มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด กำลังดีเลยไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็แอร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะ ตัดด้วยสีขาวค่อนข้างสวยงามเลยนะคะเบาะนี่เหมือนกับดีเจนเดอร์เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทันสมัยพอสมควรนะคะกระจกมองข้างพับเก็บปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าค่ะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคนสูงเดินทางคนสูงคนตัวใหญ่นะคะค่อนข้างกว้างพอสมควรกว้างมากๆนะเอาดีๆนะกว้างกว่ารถอีโก้คาร์แบรนด์อื่นๆทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้เพราะว่ากว้างจริงๆนะพับเบาะได้ด้วยนะคันนี้เนี่ยค่อนข้างนั่งสบายเลยเดินทางไกลบอกเลยว่าไม่อึดอัดแน่นอน ไฟท้าย LED นะไฟท้าย LED รูปทรงสวยงามนะดูแปลกตามากๆนะพร้อมสปอยเลอร์โรงงานนิดหน่อยนะคะไม่ดูแบบ ซิ่งมากเท่าไหร่แต่สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะก็ขนาดพอดีนะไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะคันนี้นะมียางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงมีให้ครบเรียบร้อยนะคะลูกค้าขาไม่ต้องห่วงเลย จุดน็อตอื่นๆนะคะก็สวยงามนะร่องรอยน็อตแต่ละตัวค่อนข้างสวยงามเลยจุดสำคัญของรถบอกเลยว่าเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ 375,000 บาท ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์ เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาลองชมรถจริงที่บริษัทเรานะคะก็มาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์เสรีไทย 95 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากได้ Nissan Note ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือลิงก์ ID ด้านล่างใต้คลิปก็มีให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ